สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เหรียญที่มีราคาแพงนะครับแล้วก็เรายินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับจุดไหนอย่างไรที่นักสะสมเขาเล่นหากันในราคาที่สูงนะครับ Siam Channel ก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่มีเหรียญนะครับดังต่อไปนี้นะครับดูให้ดีนะครับในมือของท่านอาจจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับเรามาดูกันนะครับในคลิปนี้ผมจะแนะนำแบบที่นะครับยังไม่รับแล้วก็แบบที่รับซื้อด้วยนะครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะดูลักษณะของเหรียญแล้วก็จุดข้อสำคัญในการดูนั้นขอแนะนำเหรียญที่เรารับซื้อแบบไม่อั้นกันก่อนนะครับในขณะนี้นะครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญครุฑหนึ่งบาทแบบนี้นะครับ Siam Channel นะครับประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นนะฮะในขณะนี้นะครับใครมีจำนวนมากก็ส่งมาขายได้เลยนะครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับไม่ต้องมีอะไรพิเศษนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับราคานั้นขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญก็แค่นั้นเองนะครับแบบนี้นะครับที่เป็นครุฑหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับใครมีก็ส่งมาขายเลยนะครับอ่าอย่างน้อยก็อย่าให้ต่ำกว่านะครับประมาณยี่สิบเหรียญขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะประเมินราคากันได้แล้วนะครับเหรียญสองเหรียญก็อย่าเพิ่งส่งมาก็แล้วกันเนื่องจากว่าราคารับซื้อนั้นไม่แพงเพราะว่านะครับอ่าเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนั้นขบวนการผลิตนั้นหลายล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นยังหาไม่ยากนะครับแต่ถ้ามีจำนวนมากเรารับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญที่รับซื้อแบบไม่อั้นอีกก็คือนะครับเหรียญที่เป็นนะครับของในหลวงรัชกาลที่ห้าแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับแบบนี้ครับเป็นออกเนื้อเงินแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นตราแผ่นดินแบบนี้ใครมีรุ่นนี้ก็ส่งมาขายได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองราคาด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับสังเกตให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของท่านนะครับมีรอสอนะฮะอยู่ด้านล่างแบบนี้จะประเมินราคาแพงกว่าเหรียญที่ไม่มีรอสอนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับขอสภาพสวยๆแบบนี้หน่อยนะครับก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับแบบไม่อั้นนะครับก็ระวังในเรื่องของเหรียญที่เป็นเหรียญปลอมแปลงนิดหนึ่งนะครับมีทั้งเหรียญจริงและก็ไม่จริงนะฮะถ้าเหรียญจริงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับความคมชัดของนะฮะตัวหนังสือหรือนะครับอัตราแผ่นดินจะสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเงินแบบนี้นะครับใครที่พบเจอนะครับถ้ามีเยอะก็ส่งมานะครับเหรียญสองเหรียญก็ยินดีประเมินราคานะครับในส่วนของเหรียญรอห้ารุ่นนี้นะครับแล้วก็เหรียญที่เรารับซื้ออีกนะครับที่รับกันแบบไม่อั้นนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้ครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากนะฮะเหรียญนี้ไม่สวยเท่าไหร่ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเป็นเหรียญเรียกว่าห้าธันวาคมสองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ครับห้าบาทนะครับอยู่ตรงกลางเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับเป็นเหรียญพระชนมายุนะครับห้าสิบพรรษาแบบนี้ครับเหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่สองบล็อกสองแบบนะครับเพื่อนๆครับแบบที่รับซื้อกับไม่รับซื้อนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับผมจะบอกจุดสำคัญเลยใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับดูจุดที่ผมบอกนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นพลิกกลับมาแบบนี้ครับด้านหน้าครับนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีสองแบบนะครับต้องบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่านะครับมีข้อความที่เขียนว่าประเทศไทยแบบนี้เรายังไม่รับนะฮะแบบนี้นะครับเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าฝั่งขวาฝั่งซ้ายเขียนคำว่าประเทศไทยยังไม่รับนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสวยๆใหม่ๆถ้ามีจำนวนมากก็ยินดีประเมินราคาให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขียนคำว่าสยามิน แบบนั้นเรารับนะครับสภาพสวยๆหลักพันขึ้นนะครับนะในส่วนของเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับจุดที่ท่านควรดูก็คือ ฝั่งซ้ายนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายมือนี้เลยนะครับเขียนคำว่าสยามินนะฮะจะมีราคาแพงทันทีครับด้านหลังขอให้เป็นแบบนี้พอนะครับก็คือนะครับพระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบนี้ห้าบาทนะครับห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับแต่คำว่าประเทศไทยนะครับถ้ามีเหรียญสองเหรียญก็อย่าเพิ่งประเมินราคานะครับแต่ถ้ามีเยอะก็ยินดีรับซื้อให้อยู่นะครับมาต่อที่เหรียญนะครับที่เป็นข้อมูลที่ดีๆนะครับที่จะมาฝากเพื่อนๆนักสะสมกันแล้วก็จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยเหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากครับ นะฮะเนื่องจากหลายคนนะครับไม่เข้าใจนะครับหรืออาจจะยังไม่รู้ว่านักสะสมเขาเล่นกันแบบไหนเพื่อนๆฟังคำอธิบายของผมให้ดีๆนะครับจะอธิบายแบบละเอียดที่สุดนะครับและจะขายได้จริงเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้ให้เพื่อนติดต่อมาขายได้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับทำไมเหรียญเหมือนกันแต่มีทั้งแบบไม่ซื้อและซื้อครับทุกท่านครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับเหรียญรุ่นนี้ก่อน เหรียญนี้ครับด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับด้านหลังเป็นแบบไหนเหรียญที่ผมกำลังพูดถึงคือเหรียญที่มีข้อความว่ารัฐบาลไทยด้านล่างบอกพศคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อยู่ตรงกลางเป็นตราแผ่นดินนะฮะฝั่งซ้ายมือจะเขียนคำว่าห้าสิบแล้วก็ฝั่งขวาจะเขียนคำว่าสตางค์ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งแบบมีราคาและก็ยังไม่รับซื้อนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังจะมีอยู่สองแบบนะครับที่รับซื้อด้วยนะครับฟังคำอธิบายดีๆนะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นั้นจะมีอยู่สองบล็อกครับเพื่อนๆครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้สังเกตดูนะครับนี่ฮะเหรียญนี้เรารับซื้อนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเราประเมินราคาสภาพสวยๆแบบนี้ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันเห็นไหมครับเหรียญท่านเป็นแบบนี้ไหมครับ ฝั่งซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกัน ฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกัน ยืนยันว่าเป็นเหรียญแบบเดียวกันแต่มีสองบล็อกครับ ทุกท่านลองสังเกตดูอย่างนี้นะครับพลิกเหรียญของท่านกลับมาครับนี่ฮะ นะครับพลิกเหรียญของท่านกลับมาเดี๋ยวฟังคำอธิบายให้จบนะครับจะมีอีกแบบหนึ่งที่รับซื้อด้วยนะครับจะอธิบายให้ฟังนะครับเห็นไหมครับหากเพื่อนๆดูด้วยตาเปล่าแล้วไม่มีความรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดที่นักสะสมเขาเล่นหากันตรงไหนนั้นเพื่อนๆก็จะบอกว่าเหรียญนี้เหมือนกันใช่หรือไม่ครับนะฮะเพราะว่านะครับมีข้อความด้านบนว่ารัฐบาลไทยเหรียญนี้ก็มีคำว่ารัฐบาลไทยด้านล่างบอกพศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสามเหรียญนี้ก็พศขออภัยครับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับเหรียญนี้ก็พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเหมือนกันตรงกลางบอกราคาห้าสิบสตางค์เหมือนกันแต่ทำไมถึงมีแบบไม่รับและก็รับครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับ ให้ท่านสังเกตจุดนี้ดีๆนะครับเพื่อนๆครับจุดนี้จุดเดียวนะฮะที่จะทำให้เหรียญของท่านมีการรับซื้อและก็ค้าขายในกลุ่มนักสะสมได้จริงครับคือนะครับให้สังเกตตรงบริเวณ ห้าสิบนี่ครับกับคำว่าสตางค์นี่ครับ ท่านสังเกตดูฝั่งซ้ายมือให้ดีนะครับเหรียญฝั่งซ้ายยังไม่รับนะฮะ นะครับยังไม่รับนะครับท่านสังเกตเลขห้ากับเลขศูนย์ให้ดีนะครับนี่คือฝั่งซ้ายนะครับ นะฮะส่วนฝั่งขวานั้นเลขห้ากับเลขศูนย์เป็นยังไงครับ นี่ฮะความต่างจะอยู่บริเวณนี้ครับนักสะสมเขาเล่นกันตรงนี้เลยนะครับคือห้ากับศูนย์เหรียญแรกนั้นยังไม่รับซื้อนะฮะเพราะว่าห่างกัน ศูนย์กับห้าห่างกันแต่เหรียญนี้รับซื้อเพราะอะไรครับห้ากับศูนย์ติดกันครับ ชิดกันว่างั้นเถอะนะครับเหรียญนี้จะหายากมากกว่าเหรียญนี้ครับจึงทำให้นักสะสมเขาเล่นหาราคาสูงนั้นคือเหรียญขวามือครับ หากท่านมีแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูเลขห้าศูนย์ของท่านเนี่ยนะฮะสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับคำว่าสตางค์เช่นกันครับตรงนี้จะห่างแต่ตรงนี้จะชิดเห็นไหมครับ ห้าศูนย์ตรงนี้จะชิดกว่านะครับแล้วก็สตางค์จะชิดกว่าเหรียญแบบนี้ครับเรารับซื้อครับเหรียญนี้ยังไม่รับนะครับนะฮะตรงนี้ถ้าสภาพสวยๆแบบนี้ประเมินราคาห้าร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าใครพบเจอถ้ามีนะครับมีสองบล็อกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมขอเสริมให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับ เหรียญเนี่ยนะฮะในส่วนของเหรียญปีเนี้ยนะครับจะมีอีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับถ้าใครเจอเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่เป็นแบบนี้สีทองเหลืองแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย จำให้ดีนะครับ เป็นเฉียงเฉียงเป็นหักหักเหมือน อ่าโรบิตะ เคยเห็นการ์ตูนโรบิตะไหมครับ หน้าเหมือนโรบิตะนะครับเป็นนะฮะขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับตรงแว่นนี่นะฮะแว่นของพระองค์ท่านนี่นะฮะ จะเป็นใหญ่ๆจำไว้นะครับถ้าใครมีนะครับจะเป็นใหญ่ๆกลมๆใหญ่ๆกว่านี้แล้วก็พระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่จะเป็นเสี้ยวๆขึ้นไปแบบนี้เป็นแหลมๆมาฮะ ผมยินดีรับซื้อนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นนะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะฮะพระพักตร์ของพระองค์ท่านเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้ยังไม่รับนะฮะถ้าถ้าไม่ใช่ห้าสิบสตางค์ที่ติดกับเลขศูนย์แบบนี้ยังไม่รับแต่ถ้าเป็นโลบิตะนะครับอ่าด้านหน้านะฮะเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับนี่คือข้อความนะฮะนี่คือข้อมูลดีๆนะครับที่เรามาบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับให้ท่านได้รู้กันว่าเหรียญแบบนี้แบบไหนที่มีราคาและขายได้จริงในกลุ่มนักสะสมนะครับ Siam Channel ก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับใครพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับฝั่งขวามือนะฮะในบล็อกนี้ห้าสิบสตางค์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบล็อก อ่าห้าสิบชิดแบบนี้ส่งมาได้ที่นี่ครับนี่คือ ไอ ดี นะฮะช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นนะฮะสามไลน์ ไอ ดี นะครับตอบสดพูดคุยสดนะฮะสยาม เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ของเราที่กดติดตามช่องแล้วก็แชร์คลิปให้เราด้วยนะครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับมีสองไลน์ด้วยกันอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะฮะเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรนะครับจะส่งมาขายก็ส่งภาพได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วนะครับแต่ไม่ได้ตอบกลับนั้นคือนะฮะสิ่งนั้นไม่ใช่สเปคที่เราต้องการหรือไม่ใช่สิ่งที่มีราคาที่เรารับซื้อนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ